วันนี้มีของเข้าอีกแล้ว มา มาชมกันว่าได้อะไรมั่ง <laughs> ของรักของชอบแล้วก็นี่ ตะกรุดตะกรุด เนื้อตะกั่วไนล่อนแดง เก่าๆเลย สองพันห้าร้อย ต้นๆแน่ๆครับ เนื้อตะกั่วเข้มๆจัดๆ เชือกไนล่อนนี่แห้งซีดได้อายุเลยนะครับ ได้อายุเลย แหมหลวงพ่ออะไรหนอ เสิร์ชดูมีทั้งหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่มีทั้งหลวงพ่อทบวัดชนแดนจะเข้าที่ไหน แท้ดูง่ายดิแท้ดูง่ายเลยเนี่ยตะกั่วเก่ามากมานี่หนึ่งชิ้นแล้วนะ หนึ่งชิ้นแล้ว พระพุทธชินราชเนื้อดินหลังยัน โอ้ยดูผิวพรรณสิเพื่อนดูผิวพรรณสิโอ้ยขึ้นหน้าตาเด้ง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  เนี่ยใช้พิมพ์พุทธราชอินโดจีนมากดแน่นอนเลยกดแน่นอนหลังยันเทพรันจวน จะเป็นที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เปียเปียหลังจานมือด้วยนะเนี่ยจานมือนะ ไม่ใช่ปั๊มนะจานมือโอ้ยดูง่ายดูง่าย อีกที่สำคัญเลยนะที่สำคัญเลยนี่น่ารักเลยพิมพ์ใหญ่เราไม่เอามาเอามาแต่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มันของจริงไม่ได้มันใหญ่เท่าเนี้ย ใหญ่เท่าเนี้ยเลยครับ นี่พระพิมพ์ตุ๊กตาตุ๊กตาของของของ ของหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อกลวยไปสร้างไว้ที่วัดชายทุ่งเห็นไหมครับน่ารักไหมน่ารักไหมตุ๊กตา ตุ๊กตาหลวงพ่อกลวย ขึ้นที่วัดชายทุ่งนะครับปีหนึ่งสามเห็นไหมโค้ดชัดเจนโอ้นี่สวยนะน่ารักน่ารัก ตุ๊กตาวัดชายทุ่งโอ้ยดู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 โดยรวมสิโคตรน่ารักเลย และอีกองค์หนึ่งนะเป็นพระกุที่ สามารถเอาไปเปิดโลกเปิดดวงเปิดดวงชะตาข้ามปีใหม่นี้ใครอยากได้จัดไปจัดไปเลยครับ พระนดินปางเปิดโลก กุดอนลานสุโขทัยเนี่ยดูง่ายๆดูง่ายๆครับกุมนดินแน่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 นติดตามนะครับติดตามนะ เออแล้วที่เหลือนี่คืออะไรล่ะที่เหลือที่เหลือคืออะไรล่ะ เรามาชมกันว่ายี่สิบห้าศตวรรษแท้ๆดูง่ายเขาดูกันยังไง <laughs> บางคนแขวนอยู่ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของใส่พระแท้หรือเก๊นะแท้เจ้าของคนขายก็บอกแท้ก็แท้ไปด้วยกับคนขายแหละเราต้องมีสเต็ปการดูสิ นี่เราต้องดูความเก่าความหนึบของเนื้อก่อนนะมันเป็นตะกั่วนะกั่วแก่ชินไม่ใช่ตะกั่วเปล่าๆเราต้องส่องให้เห็นประหลอดมีน้อยมีมากต้องมีประหลอดพิมพ์คมรัด ชัดแน่พิมพ์พิมพ์คมชัดแล้วก็เส้นเส้นรัศมีมันเกิดจากการกระแทกของเนื้อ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 ที่เรียกว่าเครื่องเครื่องปั๊มอ่ะ เกิดจากการกระแทกของเครื่องปั๊ม ทำให้เป็นรัศมีไม่ได้เป็นในพิมพ์นะครับไม่ได้เป็นในพิมพ์นะมา ชมกันทุกองค์จะมีเหมือนกันไหมมาดูนะ ดูนะดูนะดูนะ องค์แรกองค์แรกเอากอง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 นี่เห็นไหม มันจะดันตัวออกออกออกข้างนอกอย่างเดียวเลยนะไม่ไม่ทิ้งลงนะคือดันตัวออกข้างนอกอย่างเดียวคือ เกิดจากการแรงกระแทกของปั๊มปึ๊บแล้วกระจายออกพุบเลยอ่ะ องค์แรก องค์สองเห็นไหม ทุกองค์ต้องมีอ่ะทุกองค์ต้องมีเห็นน้อยเห็นมากก็ต้องมี เนี่ยมันดันตัวออกมามามาข้าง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 เป็นรัศมี นี่สององค์สามองค์สามเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมจะดันตัวพุ่งออกไปข้างนอก เป็นเส้นรัศมี องค์สี่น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 ี่ เห็นไหม ดันตัวพุ่งไปข้างนอกอย่างเดียวเลยโอ้ยแล้วดูหลังมาดูหลังดูหลัง ดูหลังดูหลังกันคราวนี้ดูหลังสิ แท้ๆเขาดูกันยังไงฮะแท้ๆนี่เขาดูกันยังไง นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นเส้นรัศมีเขาไหมมันเกิดจากการกระแทกปั๊มนะไม่ใช่เกิดจากในพิมพ์นะ เกิดจากการกระแทกปั๊ม ทุกองค์ ทุกคนเวลาดูก็มีวิธีการดูของตัวเองอาจจะดูไม่เหมือนกันดูยังไงให้มันแท้ไว้ก่อนนะเพื่อนดูยังไงให้มันแท้ไว้ก่อนในซอกก็จะมีประหลอดแล้วมีมีเส้นรัศมีพุ่งออกข้างบางอันก็ไม่มีบางอันก็มีเพราะมันไม่ได้เป็นในพิมพ์มันเป็นจากการวิธีการสร้างเนี่ยสวยๆสวยๆน่ารักเป็นพระที่มีพุทธคุณแบบเด็ดๆที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับและอีกสององค์นะครับอีกสององค์นี้ก็คือ เนื้อดินนั่นเองนะครับเนื้อดินก็ดีทางโชคลาภเมตตามีแร่เขาเรียกว่าแร่เนี่ยเม็ดแร่เขาแดงๆเป็นจุดๆๆๆเนี่ยโอ้ยพระเนื้อดินอายุหกสิบห้าปี หกสิบหกเข้าปีนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม สวยสวยๆมีตำหนิตรงนี้นิดนึง องค์นี้ไม่มีตำหนิแต่หย่อนสวยนิดนึงอ่ะได้อย่างเสียอย่างเนาะ ใครอยากได้เอาไปใช้พุทธคุณพาราที่เราเลือกเอง ราคาที่จับต้องได้มามามาจัดกันมาจัดกันครับเพื่อนๆประกันแท้ทุกชิ้นนะครับโอ้โห พระเนื้อดิน สวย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  สวยในทั้งทั้งทั้งองค์พระและพุทธคุณองค์นี้องค์องค์เก่านะมันอยู่นี่ได้ยังไงนะอันนี้พระลบลำพูนพระลบลำพูนเนื้อดินแดงเข้มพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ฐานสามชั้น เห็นเนื้อไหมเห็นเนื้อไหมโอ้ยเนื้อจัดจริงๆอย่างนี้ต้องเลี่ยมใช้เองครับเป็นพระที่หายาก หายากพระลบลำพูนเนื้อดินเนื้อดินเห็นเห็นเนื้อดินไหมความแห้งเก่าของเนื้อดินในซีดเข้มไปเลย